KruMam Kids'
ลูกสาว2 ขวบ 1 เดือน ตอนนี้น้องชอบโวยวายเอาแต่ใจตัวเองสอนพูดไม่ค่อยพูดตามจะเอาอะไรก็ต้องการอะไรจะเอาร้องแอ้แอ้อย่างเดียวเลยค่ะนะคะ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าการร้องแอ้แอ้เขาถ้าน่าจะเป็นเสียงออ่างได้เนาะเอานะคะเอาไหมจะเอาอันนี้เหรอลูกไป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 เอาขนมกันน้องจะเอาขนมใช่ไหมเอาไหมขนมอ่ะอันนี้หรืออันนี้ดีเอาอันไหนเอาอันไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราพูดในเชิงนี้เขาจะอยากตอบเราบ้างนะคะแต่กรณีที่บอกว่าให้พูดตามเนี่ยโอ้ยร้องนะคะร้องจะพูดตามบางทีก็ออกเสียงมาได้เบาๆนิดนึงอุ้ยเราก็ดีใจอารามดีใจเอาอีกซิพูดอีกซิอะไรอย่างเงี้ยโกรธละคราวนี้นะคะก็ในรูปแบบใหม่นะคะปรับใหม่ปรับ การพูดใหม่ปรับการสื่อสารใหม่นะคะปรับ การกระตุ้นใหม่ จากกระตุ้นว่าพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้นะ พูดซิพูดซิ บอกแม่ก่อนอะไรก็กลายเป็นว่าอ๋อเอาเหรอเอาอันนี้ใช่ไหมเอาแอปเปิลหรือเอากล้วยดีล่ะกล้วยแอปเปิลอะไรดีอ้ำไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพูดแล้วก็หยุดรอไปด้วยเนี่ยเวลาครูแหม่มพูดเป็นตัวอย่างให้ครูแหม่มก็จะเร็วไปหน่อยเนาะ ลูกจะเอา ลูกจะหม่ำใช่ไหมเอาขนมไหมเอานมเหรอหรือขนม เอาอะไรดีนมเนี่ยค่ะมือนี้เราต้องถือนมอยู่นะเพื่อความชัดเจนมากขึ้นนม ขนมเอาอะไรดีเอานมหรือเอาขนม เอาไหม นะคะเอาหรือเปล่า อย่างนี้นะคะเราก็ช้านิดนึงรอการตอบนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีแบบ เวลาที่กล้ามเนื้อบริเวณปากไม่ค่อยแข็งแรงนักนะคะและพูดช้าเราถือว่าเป็นการพัฒนาการช้า นั่นแสดงว่าสมองก็จะสั่งการกล้ามเนื้อไม่ค่อยได้การโปรเซสของสมองการโอ้โหการสั่งงานเหมือนเรดาร์ กึกกักกึกกักในร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะเราเก่งแล้วเราทำได้แล้วเราอ่ะจะพูดได้เราจะสื่อสารได้เราจะพูดคล่องแต่กรณีนี้ใช่ไหมให้เรานึกถึงตอนที่ เรากำลังนึกว่าเราจะเดินไปเอาอะไรแล้วเราลืมอ่ะ นั่นแหละเดินจะไปเอาอะไรเอ๊ะไอ้นี่มันชื่อว่าอะไรนะนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ เวลาเราจะพูดให้เพื่อนฟังว่าเราอยากได้ไอ้นั่นน่ะไอ้มันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะนั่นน่ะเด็กเขาก็จะเป็นเหมือนเราแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่าเขาไม่สามารถอธิบายได้ไงเนาะ